สวัสดีครับ ใครครับ
สวัสดีครับ ผมเว่นครับ
เว่นเหรอ เว่นกับใคร
กับบิ๊กครับ
บิ๊กกับตัง อันนี้ทะเลอะไร หาดเจ้าหลาวจันทบุรี พูดสิ หาดเจ้าหลาวเพชรเอามา หาดเจ้าหลาวจันทบุรี หาหอยมุกดิเผื่อได้ เอารองเท้าขึ้นไปเลยทั้งหมด
ไม่เจอหอยแต่เจอแต่
เอารองเท้าขึ้นมาเซเว่น นี่เอารองเท้ามาไว้นี่หนู
ไม่เจอหอยครับ เจอแต่ปลา
มาเอารองเท้ามาไว้นี่กัน
ผมเจอปลาดาว
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
มาทะเลอะไรนะ ได้เล่นน้ำทะเลครั้งแรกเหรอ
ใช่ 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 ทะเล
ดีใจไหม อย่าไปไกล หาดเจ้าหลาวจันทบุรี วันที่ 1 พฤศจิกา 2564 ยกมือหน่อย โอเค หาดเจ้าหลาวจันทบุรี อันนี้ที่พัก อันนี้ย่าจุก ย่าจุก สวัสดีค่ะ อันนี้ต้นอะไรนี่ย่าจุก
ไม่รู้เหมือนกัน เขาเรียกต้นอะไร
ต้นผักกระโดน
แม่ ไม่ใช่
ดอกมันแมน ผักกระโดนท่าม หน้าท่าม ที่กินกับลาบอ่ะ แมน ผักกระโดนนี่เด้ หนูเห็นดอกมันอยู่นี่ แมน แมน
กระโดนบ้านเราเนาะ
แมน แต่ใบมันใหญ่
โอ้
นั่นดิ นั่นดิ ที่กินกับลาบน่ะ แมน แมน นี่แหละผักกระโดนนี่ หนูเห็นดอกมันนี่
โอ้ กระโดน กระโดน
แมน ผักกระโดน
กระโดน กระโดน
นี่ อะไรนะ อะไรรีสอร์ทนะ สมายบีชรีสอร์ท โอเค ที่พักติดชายทะเล สตังค์นอนเลย ตัง สองคนนู้นอยู่นู่นเลย พี่กับน้อง เว่นกับบิ๊ก